สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม Champ Peerapol ครับวันนี้จะคุยกันถึงความประทับใจวันก่อนผมไปที่ King Power ผมช็อกครับ ผมช็อกเพราะว่าผมเห็นวิธีคนเขารอลิฟต์กันคือปกติชีวิตประจำวันของเรามันเหมือนเล่นเกมโหดมันฮานะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับลิฟต์วัดดวงคือเวลาคนมาสมมติตอนนี้มีลิฟต์อยู่ทั้งหมดเนี่ย6ตัวนะฮะสมมติผมกดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คนบางคนเนี่ยก็จะมายืนรอนะฮะ แล้วก็ลุ้นกันว่าลิฟต์มันจะเปิดตัวไหนอะไรยังไงต่อให้ผมมาก่อนผมอาจจะไม่ได้เป็นคนขึ้นก่อนก็ได้นะครับฉะนั้นแต่ละวันมันเป็นการเหมือนกับซื้อหวยนะฮะต้องเดาแต่ผมไปที่ King Power เนี่ย ผมเห็นวิธีการรอลิฟต์ที่มหัศจรรย์มากคือสมมติลิฟต์มันมีทั้งหมด3ตัวนะครับ เขาจะเริ่มกันตรงนี้ครับ แถวจะตั้งตรงนี้ครับ คนแรกจะยืนอยู่กลางลิฟต์นะครับแล้วคนที่2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะเรียงกันครับเรียงกันหมายความว่ายังไงครับสมมุติตัวนี้มาก่อน นี่ก็จะเข้ามาเป็นคนแรกครับ2 3 4 5 6เป็นระเบียบที่สวยงามและผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพราะอะไร สังคมปกติสมมุติผมมาคนแรกผมยืนตรงนี้ไอ้คนสุดท้าย อยู่ตรงนี้ลิฟต์นี่เปิดไอ้นี่เข้าก่อนฮะ ก็หมายความว่าคนมาคนแรกต้องเข้าคนสุดท้ายแล้วบางครั้งเวลาลิฟต์มันคนเต็มเครียดเลยครับมาคนแรกดันไม่ได้อะแต่นี่คือวิธีการเข้าแถวที่สุดยอดที่สุดนะครับก็คือ ยืนอยู่ตรงกลาง แล้วถือว่าตรงกลางเป็นจุดเริ่มของแถวแล้วทุกคนก็ยืนรอแถวไปเรื่อยๆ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 แล้วตรงไหนมาก่อน หัว เข้าก่อน ตรงนี้ก็คือความประทับใจที่เราเห็นแล้วผมบอกโอ้โหมันสุดยอดจริงๆแล้วทุกคนทำโดยไม่ได้มีกฎนะครับ เขาทำเป็นเหมือนกับว่ามันอยู่ใน DNA แล้วถ้าเกิดประเทศชาติมีระเบียบเมื่อไหร่ ชาติเจริญเมื่อนั้น ขอบคุณ King Power ผมจะเริ่ม แบบนี้ฮะ มาเป็นครอบครัว Champ Channel และถ้าคุณไม่อยากพลาดโชว์ดีๆแบบนี้ทุกวัน คุณจะเห็นคำว่า subscribe หรือติดตาม กดปุ๊บปุ่มแดงจะเปลี่ยนเป็นเทาภาษาไทยก็จะขึ้นว่าติดตามแล้วยังไม่จบนะ มันจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมาให้คลิกหนึ่งครั้งจบ ง่ายๆโดนๆ